ความแสบจนถึงกลับอะทุกคน น้องน่ารักมากปายน่ารักมากบอกเลยนะ ซี อี โอ เราเนี่ยใครอย่าแตะเชียว นุกด้อมนุกปายอะปายคือหัวใจของพวกเรานะทุกคน ใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะแบบดราม่าทัวร์ลงหรือด่าต่อว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่ แตะใครได้หมดห้ามแตะนุกปายโดยเฉพาะปาย คือแบบทัวร์ลงอย่างหนักเลยนะ จะบอกให้ ด่าใครด่าได้ว่าใครว่าได้ นุกปายห้ามแตะ <laughs> คือยิ่งโดยเฉพาะปาย ห้ามแตะเด็ดขาดเขาคือหัวใจของพวกเรา เขาคือหัวใจ เอฟ ซี นุกปาย นุกก็เหมือนกันไม่ใช่แต่ปาย คือว่าใครได้หมด ห้ามว่านุกปาย <laughs> ลองดูสิ อืม ทัวร์ลงอ่ะ ลองดูสิ ลองดูสิ น้องน่ารักมาก แสบ แสบจนกลับเลยอ่ะ ปายอ่ะ แสบจนกลับเลย เย็นนี้รอดูว่า ว่าจะเป็นยังไง ว่าจะสนุกแค่ไหน ดูคนโก้อาจจะแบบดูแล้วน่าจะน้องอาจจะเพลียๆหรืออาจจะได้กลับมางีบสักหน่อยหรือเปล่าไม่รู้ รอดูว่าจะเป็นยังไงคนโก้ เพราะว่าน้องถ่ายแต่เช้าเย็นๆเลยไง ก็เนาะ เล่นคอนวันนี้จบน้องก็คงกลับขอนแก่นเลย เพราะว่ามีงาน เอ่อ งานบุญสามวันติดต่อกันเลย รอดูว่าจะยังไงเขาจะไปนุกจะไปบ้านปายไหม ปายจะไปบ้าน เอ้ย ปายจะไปทำบุญกับนุกไหม นุกจะไปทำบุญกับปายไหม รอดู รอดูว่าน้องจะไปทำไม ทุกคนร่วมทำบุญกันได้ พรุ่งนี้ รู้สึกว่ามีคอนเสิร์ตฟรีด้วยนะ ในแอปสีฟ้านะทุกคน Facebook อืม ไปดูได้ฟรี แล้วก็โอนเงินเข้าทำบุญด้วยอะไรอย่างเงี้ย เข้าไปทำบุญกับน้องๆ กับค่ายสิงห์กับน้องๆ กับบ้านนุกเลยก็มี กับปายเลยก็มี กับค่ายเลยก็มีเลือกเอา เราสะดวกอันไหน เอาที่เราสบายใจ เนาะทุกคน แตะใครได้ห้ามแตะนุกปาย มีเรื่องอะ ทัวร์ เอฟ ซี นุกปายพร้อมลง โดยเฉพาะปายปายโอดิโอ ห้ามเด็ดขาดกับ ซี อี โอ กับนุกก็เหมือนกัน ไม่ใช่แต่ปายจ้า เดี๋ยวจะหาว่าลำเอียง ทั้งนุกทั้งปายแตะได้ ถ้าไม่กลัว
ปรับโหมดกลับมาเหอะไม่ไหว เสียงจะแหบไปไหนใครแอด ไม่ไม่แอบนะ เสียงปกตินะครับ เสียงผมก็ปกติแบบนี้ คุณฟังเสียงยังไงแปลกๆนะ คุณเป็นใครมาทำอะไร เสียงคนถ่ายรูปไหมคะอ่างงงงนะครับ งงนะครับว่า เขาเป็นใครนะครับ แอดน้ำมะนาวต้องเข้าแล้วค่ะเอ้า อ๋อสวัสดีครับหน้าจอ คุณจำเสียงนุกธนดลไม่ได้เลยครับ พวกคุณทำอะไรกันทำไมงงกันอย่างนี้นะครับ คุณหนูฝนบอกเสียงนุกนะครับคุณเมโลเบบอกว่าน้ำมะนาวไม่แอด คุณรสลินบอกเสียงคนโก้ คุณบัวขี้บอกสวัสดีลูกชาย คุณใหม่บอกเสียงนุกแน่ๆนะครับ คุณแดนบอกเสียงคนโก้จ้ะ อ๋อคุณสมายบอกเสียงกบมิดเลยอ้าวไม่
Happy birthday to you วันเกิดวันนี้เหรอ ตั้งใจมาด้วย เดี๋ยวจะร้องเพลง Happy birthday ให้นะ อย่าลืมเอาเค้กมาด้วย นะ มาไกลมากเลย ขอบคุณครับแม่ ได้วัดไปบุญนะ แล้วก็มีวัดอ่า วัดอ่าโพธิบัลลังก์ค่ะ ใช่
เดี๋ยวร่วมทำบุญด้วยนะคะไม่ได้ไป
เราก็มาไกลนะ ไม่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปเหรอ ได้เดี๋ยวไปพร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวอนุโมทนาบุญกระแสติดไป นอกสายตาอยู่แล้วนะจ่ายมาหกขวด
ไม่หกขวดเราไม่ได้ใช่เราให้เธอ
อะไรเรื่องเขาจ่ายไง หกขวดมาจ่ายด้วยนะ
เปิดเปิดตัวเขาให้ใครบางคน เฮ้ยเธอตกข่าวเธอตกข่าวว่าเอ้ยยังไม่รู้เธอตกข่าว
เป็นไร
มีคนเปิดตัวเขาเปิดตัวแล้วอ่าตกข่าว
ใครเปิดตัว
เบสเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้เบสฟังที่ตรงนี้ไม่มีใครอยู่ตรงนี้ไม่มีใครอยู่
ตรงนี้ไม่มีใครอยู่
ตรงนี้ไปไปไปอยู่ไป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 เตรียมตัวเตรียมตัว
ใครเปิดตัว
เฮ้ยตกข่าวไม่เป็นไรตกข่าว
ใครเปิดตัว
โอ๊ยไม่เป็นไรเบสเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะเบส
พี่สาว พี่สาว ของกี้เหรอ ไม่ พี่สาวไหน
เขาเขาแต่ เขาบอกว่าเสียงเราไปรบกวนเสียงปลาย ปลายปลายโอริโอเราก็เลยหยุดพูดให้ทุกคนฟังเสียงปลายปลาย
พี่ลี่ พี่ลี่เปิดตัวแฟน
เสียงเราแบบนี้ก็เสียงคนโก้ละ
แล้วเธอก็เปิดตัวเขา ทั้งที่เพิ่งคบกันได้ไหมนอน bye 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 เจอกันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ bye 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 bye
หนึ่งวิเหรอ
หนึ่งวิหนึ่งวิพอ โอ้ยไม่ถึงเลยนี่เขายังไม่ได้พี่เลย bye bye
ให้ให้พี่พี่หน้าจอมานั่ง นั่งในรถกับน้อง ให้พี่หน้าจอมานั่งในรถกับน้องเร็ว
พี่ตำรวจ ยัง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  ครับ
ถ่ายด้วยจมูกกับเราหน่อยดิ
ไปขอจับหน่อยค่ะ
บ๊ายบายขับรถดีๆพักอยู่ไหนยังไม่รู้เลย
อืม แถวๆนี้แหละ เฮ้ยน้องน้องถ่ายน้องถ่ายกับข้างหน้าดิมาข้างหน้าให้พี่มา
ไฟมันแพงหรือเปล่า
สิครับ
ไฟไฟมันสูงมาก
นั่งดีได้ไหม
คุณอมร
ไปด้วย ไป อุ้ย ไปไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวไป
ตกใจตกใจดูล้างรถมาเสีย
อย่าต่ำอย่าต่ำเอาสูง
เอาพี่ก็นี่
บอกว่าอย่าเพิ่งเอาอธิพัฒน์เจอบอกนะเขาบอกไปแล้ว
ร้อนจ้าพี่
ไฟมันไฟมันส่องทางอ่ะไฟมันส่องทางแล้วมัน ไฟมันส่องทางแล้วน้องหน้าไม่สวยต้องโอ้ยรบกวนมุมกดหน่อยโอเค ขอบคุณครับ ดีครับหนึ่งสองสามนี่
ลืมเอาฟิลเตอร์ออก
เอาฟิลเตอร์ออกไปเดี๋ยวนี้
โอเคครับ ยอดครับหล่อจังเลย นะ ไปไม่หลังข้าว
ไปก่อน
โอเคเดี๋ยว
วันนี้นะคะ
ชวนกันไปเลย
สตรีมไลฟ์ด้วยนะ
ไปเจอกันนะคะบ๊ายบาย ร้องเพลงลงร้องไห้แล้วค่ะ บ๊ายไปแล้ว กันได้หมด ได้หมดเขาเขาเขาก็ได้
คน
เอาเห็นทุกคนเห็นทุกคน
เร็วหนึ่งสองสาม
เย้
love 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 ขอบคุณครับขอบคุณครับไป
ขอบคุณครับ ไปรถ บ๊ายบายนะลูก
ไปสิ